นี่ไม่ใช่ขบวนการกาเกนเรนเจอร์ แต่กูก็เข้ามาเฮีย เฮียตายเลยเฮีย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Solar อาร์ โอ Channel ชื่อเรื่องโคตรทุเรศเลยพบกับผมมิสเตอร์ไบรอันนะครับผมกับเอ่อพระเอกนั่งอยู่ ผมวันนี้เราทำอะไรดีมาแข่งรถกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยว skip ไปเลยเด้อ อือหือคนเยอะกันเลยทีเดียวครับผมตัวนี้ นี่เราก็จะมาเลือกรถกันเด้อ คันไหนแรงวะคันนี้นะครับน่าจะแรงสุดละ เฮ้ยอย่าบอก ด่านนี้ก็บินข้ามตึกกันใช่ไหมเนี่ย เอาแล้วไงกู โอ้โหผาดโผนด้วยงานนี้อือหืออือหือ อือหือ โอ้โหครับผมอือหือตู้มแน่นอนตู้มตู้มอือหือ เฮีย แม่งยากอะไรใครจะไปได้วะ อือหืออือหือดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะเฮ้ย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  บอกเลยไม่ไม่มีใครไปถึงจุดสักที เฮ้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮีย โอ้โหเฮีย ครับมันต้องค่อยๆไปครับผมนี่ นี่ ได้ด้วยได้ด้วยเฮ้ยอย่าตกนะมึงอย่าตกนะมึงเฮียเออ อย่าแบบ ต้องแบบอืม อันนี้ไม่ใช่ความเร็วครับผมนี่มันเทคนิคอย่างเดียวอย่างเดียว โอ้เห็นยังครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นแบบที่ผมเห็นไหมครับ ลงมา วิ่งความเร็วสูง จะระเบิดที่เหี้ย เออเออลงนี้แหละครับลงนี้แหละครับ แบบอือหือ ที่หนึ่งโอ้ที่หนึ่งใสๆครับงี้แหม ที่หนึ่งเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วด่านนี้ต้องมุกมาร์กไว้เลยนะครับ สุดยอด อ่าจิ๋วๆไอ้พวกโง่ ตรงนี้แม่งเบ็ดสักสองพันนี่เฮีย ชิวๆเลยเอ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิดนะเว้ย ขอร้องขอร้องขอร้อง อืมยังไงก็ที่หนึ่งครับผมเงี้ย ชิวๆครับชิวๆ <laughs> ไม่อยู่คือความเร็วก็ไม่อยู่ที่สมองครับงานนี้ครับอืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าต้องขึ้นไปข้างบนอีก อือหือ อือหือ อือหืออือหือ impossible อยากเห็นหน้าคนสร้างที่ผาย เอ้ย อยู่ข้างบนได้ไงวะโอ้โหขึ้นไปข้างบนให้เลยครับ แหมสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดเฮ้ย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 อย่าอย่า โอ้โหกูควรจะขึ้นมาได้มึงรู้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีคนตามมาเว้ยมีคนตามมาเว้ย เฮ้ย เอาเชี่ยขึ้นไม่ได้ เดินมาอือหืออือหืออือหืออ๋อนิดเดียวนิดเดียวเอ้ย มึงต้องระเบิดไอ้เหี้ย เชี่ยที่สองว่ะโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ไม่เอานะที่สองอ่ะไม่เอาไม่เอา ต้องที่หนึ่ง ไม่ได้ไอคนดู ไอคนดู ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องพลาดแต่มันต้องพลาดตะโค้งครับผม ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ไม่ โซโซล่าชแนลไม่มีคำว่าแพ้ครับผม โอ้ไม่เข้าที่หนึ่งไปแล้วครับผม <laughs> พวกหานี่ไม่ถึงไหนเลย โอ้ อือ อดที่หนึ่งเลยครับผมแบบงานนี้แบบ เสียดายชิบหายเลย